อ่ะพวกแกฉันบอกว่าฉันจะมาสรุปให้ฟังหลังจากที่เขาแถลงสดนะคะ ก็คือน้องฉลามจัสนั่นเอง เขาก็ได้มาพูด เรื่องตอนเลิกกันใส่ใจน้อยลง เขาอยากโฟกัสเรื่องแมวก็เลยเลิกกันจบกันได้ดี เธอแต่ฉันว่านะ เขาว่าออกมาพิมพ์ story ล่าสุดฉันจะอ่านให้พวกเธอฟังดีกว่ามันง่ายกว่าเนาะเขาบอกว่าวันนี้ที่จัดออกมาไลฟ์สดเนี่ย ออกมาอธิบายจัดต้องยอมรับว่าระยะเวลาที่คบกับพี่เขามามีการนอกใจขึ้นจริงๆ เขาก็ยอมรับผิดตรงนี้ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆครับ และอยากขอโทษป้าตือ และพี่ๆเพื่อนๆของพี่เขาที่รักจัดและเอ็นดูจัดคอย entertain ต่างๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ สุดท้ายจัดฝากถึงชาวเน็ตนะคะ ฟังนะคะชาวเน็ต ที่คอมเมนต์ด่าทอว่าสกายเป็นมือที่สามจัดอยากยืนยันไว้ตรงนี้ว่าจัดกับสกายเจอกันปลายเดือนมิถุนายน สกายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย ตอนนี้สภาพร่างกายจิตใจสกายไม่โอเคที่ต้องโดนด่า ทั้งๆที่สกายเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วก็มีหนึ่ง story นะคะ ในส่วนรูปและแชทที่หลุดออกมา ไม่ใช่แชทของจัดกับสกาย จัดไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจ สกายผิดไปมากกว่านี้ คอมเมนต์ไม่ดีต่างๆที่เข้ามาจัดจะมองว่าเป็นการเข้าใจสกายผิด ส่วนตัวจัดขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ทำให้ผิดหวัง จะแก้ไขและปรับปรุงตัว จะดำเนินชีวิตต่อไปในทางที่ดีขึ้น อ่ะ ก็เขาก็มาตอบเรียบร้อยชัดเจนนะคะ ทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดใครถูก แต่ว่าในเมื่อคนสองคนเขาจบกันไปแล้วก็ ใครรัก หรือว่าติดตามผลงานหลังจากนี้ดีกว่า ง่ายกว่าเนาะโอเคไหมทุกคน ดิฉันไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ